สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาจะสูตรเม็ดเดียวจะแนวทางของวันที่ 30จะเดือน 6 มิถุนายน 2568 มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะมาพบกับแนวทางของแอจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับผลหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่ 27 วันศุกร์ที่ผ่านมาจะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปแนวเพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะสรุปผลย้อนหลังกันก่อนจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่ให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวเนาะจับให้เป็นแนวทาง 8 คู่จ้าสำหรับวันที่ 27 วันศุกร์ที่ผ่านมานี่สูตรเม็ดเดียวของเฮาให้เด่น 8 วิ่งรูด 8 จ้าวันที่ 27 ได้เด่นโตเก่าได้เด่น 8สำหรับวันที่ 25จอยก็ได้เด่น 8 เนาะเด่น 8 นี่ถือว่าเป็นเด่นโตเก่าเลย ตัวเก่าของวันที่ 25 จ้ะวันที่ 25 เข้ามา 28สำหรับผลจ้ะ6ตัวเข้ามา 6 4 4 7 8 7สำหรับแนวทางของเฮาสรุปให้แบบง่ายๆล่ะค่ะเนาะสำหรับบนนี่เข้ามาเลข5เนาะ3ตัวบน 7 8 7 2 ตัวบน 8 7สำหรับ 87 วันที่ 27 มื้อนี้อาจจะตัดเนาะตัดออกเนาะจะพอให้8คู่เนาะตัด87 ออกมา 87 เนาะโอ้โหน่าเสียดายเนาะวันที่ 25 จับ 87 89 80 81 82 เข้ามา 28สำหรับวันที่ 27 ตัด 78 ออกมา 87 เนาะเขาเด่น8วิ่งรูด8จะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะวันที่ 27 จะใส่วิ่งใส่รูดนำ8ไปวิ่งไปรูดเต็มๆตรงๆ 87 จ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 27 โอ้โหเนาะ7บน7ล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเด่น 4 ของเฮานี่ก็ทั้ง 4ล่าง 6 ตัวทั้งล่างสุด 4 ตัวเนาะสำหรับแนวทางของเฮาคือตามนี่เลยจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้าได้อยู่ได้อยู่ลาวพัฒนาโลไห้2สูตรเนาะสูตรเดิมสูตรลักของเฮากับปังเด้อจ้าสำหรับวันที่ 27จะรับชมย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันที่ 27 สูตรเดิมสูตรลักให้เด่น 4 กับ5อันก็เด่นโตเก่าจ้าโตเก่าของวันที่ 25 วันที่ 25 ให้เด่น 4 กับ 2 วันที่ 27 4 กับ 5 กันเด่น 7 วันที่ 25กับกันเด่น 7 จ้าสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮามาเต็มๆถูกอนุลูกคุมขนกันเลยทีเดียวเต็มๆครบถูกประตูจ้าทั้งล่าง 6 ตัวล่าง 6 ตัวมา 6 4 เข้า 4 6 เน้นๆจ้าเด่น 4 รูด 4 ของเฮามาล่างสุด 4 ตัวของเฮามา 47 สำหรับ 47 ก็คือคู่เด่นนอนมาเลยเนาะ เพราะว่าชุดกันนี่คือเด่น 7 ชุดเด่นของเฮานี่คือเด่น 4 มา 47 จับคู่เข้าชุดเด่นเต็มๆ 47 จ้า สามตัวบน 787 เลขหาม 87 เข้า 78 เน้นๆ ชุดกันจะมาเต็มๆ ครบทุกประตูเลย หกตัวเต็มๆ เลยเนาะ สำหรับบนก็เน้นๆ สำหรับบนล่างสุดสี่ตัวของเฮาก็เน้นๆ เนาะ แต่ว่าล่างสุดสี่ตัวของเฮาเน้นพลาดไปเนาะ เน้น 48 มา 47 จ้ะ 7 บน 7 ล่าง สำหรับสูตรสามตัวของเฮามาผิดตำแหน่งเนาะ ให้ 847 สำหรับ 478 มาผิดตำแหน่งเนาะ สิมาหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยก็บ่มาให้เนาะ เบิ่ง โอ้โห อุตส่าห์จับดักไว้เบิดแล้วเนาะ เลขหามจับให้ 474 เข้ามา 787 จ้า โอ้โห ปังคักอีหลี สำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้ะ ลงให้สองสูตรจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะ พี่น้อง FC อาจสิฮู้กันอยู่เนาะ เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งได้จ้ะ มีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ก่อนอื่นเลย ขอบคุณพี่น้อง FC ที่โอนค่าสมุดปากกามาให้เนาะ ขอบคุณค่าน้ำชาน้ำกาแฟ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเนาะจ้า วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ลาวพัฒนามีโชคมีลาภกันเนาะจ้า เฮงๆ ปังๆ กันกะได้โอนค่าสมุดปากกามาให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ให้เด่น 0 วิ่งรูด 0 จ้า เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียว ถ้ามักถ้าชอบ 0 นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า บ่มักบ่ชอบ 0 สูตรเดิมยังอยู่จ้า เว้าหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวสิยาวเนาะจ้า 02 03 04 05 06 07 08 09 จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า สูตรเม็ดเดียวเด่น 0 มื้อนี้เน้น 06 07 08 04 ตามนี้เลยจ้ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้จ้า โอ้โห 0 ต่ำดิ่งเลยเนาะ สำหรับแนวทางของเรา ตามสูตรเนาะจ้า เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะ สำหรับมื้อนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ะ รัฐบาลไทยไอ้จอยลงให้สองสูตรจ้ะ มื้อนี้เจอกันสูตรเดิมสูตรหลักจ้ะ สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้า ส่วนสายด่วนหกคู่เด่นรัฐบาลไทยเจอกันวันที่ 1 เดือน 7 จ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอให้โชคๆ มั่นๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า